ส่วนเรื่องของ World Bank ที่ปรับตัวของ จี ดี พี อันนี้เราก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันเมื่อคืนนี้ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น World จี ดี พี เนี่ยเราจะให้น้ำหนักกับ ไอ เอ็ม เอฟ มากกว่า เพราะว่า World Bank เนี่ยเขาจะเป็นการปรับตาม ไอ เอ็ม เอฟ แต่ภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาปรับปีนี้ขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ด เป็น สองจุดหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดสี่ แล้วปีหน้าเนี่ยเขาเอาลงจาก สองจุดสี่ เหลือ หนึ่งจุดเจ็ด เอาลง ศูนย์จุดสาม คือ offset กันแล้วเนี่ยผมมองว่าผลไม่ได้ต่างกัน ก็คือเอาปีนี้ขึ้น แล้วปีหน้าที่โตลดลงเนี่ยเหลือ สองจุดสี่ เนี่ยมันมาจากฐานปีนี้ที่สูงก็เลยทำให้ growth ปีหน้าเนี่ยมันชะลอลงแค่นั้นเอง เรายังมองประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกยังมีความเสี่ยงในแง่ของ Recession รออยู่ แต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วภายในครึ่งปีหลัง หรือว่าเป็นต้นปีหน้า มันมีโอกาสที่อาจจะไปเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้านี่เป็นไปได้นะครับผมคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่รออยู่แหละเรื่องของ outlook การเติบโตของเศรษฐกิจโลก แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยยังแล้วก็กลายเป็นปัจจัยที่ทำให้เราลงทุนกันยากอีก เพราะว่าถ้าเกิดไม่ recession สักทีเนี่ยมันก็ไม่ reset สักที แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยนโยบายการเงินของเฟดก็ยังคาอยู่เงี้ยว่าถ้าเกิด recession เขาจะได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยได้นานๆหุ้นจะโอเค แต่พอแบบยังไม่ recession เนี่ยเขาก็ยังเปิดช่องในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ ซึ่งภาพของตลาดหุ้นออสเตรเลียเนี่ยมันสะท้อนแล้ว ถ้าเกิดว่าคงดอกเบี้ยไว้แล้วมาปรับขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นจะตอบรับเชิงลบทันที เราก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดเฟดเกิดคงอัตราดอกเบี้ยในวันที่ สิบสี่ มิถุนาแล้วก็ไปปรับขึ้นในลำดับถัดไป อันนี้มันจะทำให้การลงทุนในช่วงที่เหลือยากลำบาก อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ outlook ในแง่ของเศรษฐกิจโลกยังมีประเด็นอยู่แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยดูแล้วยังไม่ถึงกับ recession จะมาในทันที ก็คงจะเป็นลักษณะของต้นปีหน้าหรือว่าปลายปีนี้ก็ว่ากัน